เดี๋ยวสั้นจะจูบ
เราเอง
นั่นแน่นั่นแน่
อันนี้เขาให้ทำท่าไม่ได้จูบจริง
ก็ทำท่ายังไม่โดน
เออดี
เดี๋ยวสั้นจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
จะจูบ
ตบ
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 จูบ
นี่ไปเถียงไปเถียงนอกสันนะ
เออ
รำคาญเหลือเกิน
อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวสั้นจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
ดังๆนะโป๊ะไอ้โป๊ะไอ้ฟันร่วงเลย
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
เอาเหอะแม่เก่งนานเลย
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
แม่ ถ้าเป็นกูดูดปากไปแล้วเนี่ย
เออ
นี่เป็นกูไม่ได้
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบเสียให้หลบ
จวบ
ไม่ทัน
จวบเลยจวบเลย
ระนาดรัว
ลัว
รับรางวัล
จวบ
ไอ้ที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว